ถ้ามาร้องเพลงแบบเม็ดแลบอะ
เม็ดเล่
เม็ดเล่เอ๊ะพูดไม่ค่อยเถือกเลยเว้ย
ไม่ถูก
ขนาดมาเย็นมือเปลอะยังเอาสะบือถือมือ
เอาสบู่ถูหมู
สบู่ถือมือ สบู่ถือมือ
เขาเรียกสบู่ถูรู
ว้าย
เอาง่วงก็ไปนอนหาวทำไม
ยิ้ม
ยิ้มเหรอนึกว่าหาวปากใหญ่จริง สบู่ถูรูรูหน้าแข้งนี่ในโลไปโถเดี๋ยวพ่อเบิร์ดกับบานนะเนี่ย
ธงชัยเลยเหรอ
แม่ร้องดีจริงๆ
ยัง
ไหนลองยิ้มนะ
ยิ้ม
ขอโทษ
ครับ
นี่ฟันหรือร่องเยี่ยวครับ
ว้าย
ฟันครับพี่โน้ต
ปลวกและสุนัขแทะฮะ
มีมีปัญหากับเมียนิดหน่อย
ทำไมฮะ
ทะเลาะกันกัดฟันหลุดเลย
กัดเมียฟันหลุด
ครับ
อ้าวแล้วเมียป่านนี้ไม่บ้าไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมาฮะ
ฉีดยารอบสะดือยัง
ไม่ใช่สุนัข
ไม่ใช่สุนัขเหรอ
ครับผม
ลองแบบเม็ดเล่ได้ไหม
ได้ครับ
ลองลองดิฮะ
ครับ
เอาเอาสตริงแบบมันๆเลยนะ
มัน
อ่า
เป็นความจริงแล้วฉันและเคยอยู่นิวออร์ลีนเสียงฉันดังแค่ไหนใครๆก็รู้ทั้งสิ้นจะหาใครดังทั้งนี้ทั้งปีไม่เจอแม้จะเดินไปไหนใครเห็นเป็นละเมอผู้คนทั่วไปใครได้พบได้เจอกับฉันบุกเข้ามาห้อมล้อมและแทงน้ำแก้งทางว่าโมโมโมเราโมโมผู้โทษทำไมทำซ่ารู้ว่าพูดอะไรไปไม่รู้หรือยังจะมาบ่นหรือคิดว่าคนเขาผ่านใจแล้วเช้าจะเสียได้อย่างไรไปหรือไม่รู้จะพูดอย่างนี้จะพี่พูดทีจะคิดยังไงใช่เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น
เอ้าเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น
ไองานขยันมันทำที่พูดยำแล้วพูดซ้ำน้ำไหลใครทำก็จำต้องคนละคนละบ่นมันมามาไปทุกวันจะเป็นอย่างนี้มันเรื่องเกหรือว่าแต่ใจพูดยังไงเกในบ้านในชนในทางใครเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหาแล้วธิดาก็ดังระบือ
ตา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 
เธอลงหน้าหนึ่ง
ตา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 
ความรักคืออะไร
ตาตาตา
ใครจะมีเหมือนฉันบ้าง
ตาตาตา
ร่างอันโดดเดี่ยวลุยมาโดโดไม่ใหญ่โตอย่างใครเขาอ้อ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 
ตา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 
ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว
ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว
ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง
ตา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 
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
ตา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 
โปรดใจเย็น
ตัด
ไอ้น้องเอ๋ยใจเย็นเย็น
ตัดอีเต้า
อย่ามองเห็น
ตัด
ความรักเป็นของยืมมา
ตัดอีเต้า
ได้มาไว้
ตัดอีเต้า
หมดไปไว้
ตัดอีเต้า ร้องให้ทำไมครับคุณแครอ
เดี๋ยวคุณโน้ตคุณทำอะไรของคุณ
ผมเล่นดนตรีไงฮะ
ทำไมเสียงดังพี่เลนอย่างนั้น
ก็เหยียบวาล์วตัดอีเต้า
ขอเที่ยวด้วยครับ
ได้มาไว้
ตัดอีเต้า
หมดไปไว้
ตัดอีเต้า
คอยดูใจ
ตัดอีติ้ง สายขาดพอดีเลย